แพตตี้รับเหนือความคาดหมาย แดนวรเวชขอแต่งงานกลางวัด เผยกำลังดูฤกษ์ที่เหมาะสม ขอบคุณฝ่ายชายน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกห้า ที่ณอีเวนต์ฮอลล์ชั้น สาม ห้างเซ็นทรัลชิดลมนักแสดงสาวชื่อดังแพตตี้อังสุมาลินศิรภัทรศักดิ์เมธา ให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมงานเซ็นทรัลอินเตอร์เนชั่นแนลวอชแฟร์ สองพันยี่สิบสอง ถึงโมเมนต์ที่แดนวรเวชดานุวงศ์ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางวัด หลังคบหาดูใจกันมานานเกือบ สิบสาม ปี พร้อมอัปเดตฤกษ์วิวาห์โดนเซอร์ไพรส์วันนั้นเป็นยังไงบ้าง ก็แปลกๆดีค่ะตื่นเต้นแต่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะด้วยสถานที่ด้วยโมเมนต์ตรงนั้นและอยู่กันแค่สองคนมีน้องหมาอยู่ สองถึงสาม ตัวข้างๆด้วย ถามว่าเหนือความคาดหมายไหมเหนือความคาดหมายค่ะเพราะไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะเป็นที่นี่ ที่นี่ก็คือวัดที่เราไปปฏิบัติธรรมด้วย ใช่ใช่พอปฏิบัติธรรมเสร็จก็ขอเลย มีเซนส์ล่วงหน้าไหม คือตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะแต่พอทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเรามานึกย้อนก็มีเอ๊ะเอ๊ะเหมือนกันหรือตอนนี้ที่คุกเข่าตอนนี้แล้วก็ชวนหนูไปเดินจงกรมในขณะที่ฝนตก ซึ่งเราก็นึกว่าอยากเดินจริงๆก็เลยไปเดินเป็นเพื่อนเราก็ไม่อยากขัดอะไร ตอนที่เขาคุกเข่าแล้วเราทักว่าปวดเข่าเหรอ คือไม่ได้คิดถึงตรงนั้นจริงๆฝนก็ตกด้วยก็ว่าอยู่ทำไมถึงชวนมาเดินตอนฝนตกขนาดนั้น ไม่เอะใจเลยใช่ไหมที่เขาไปตั้งกล้องไว้นานมาก คือเหมือนมีการพูดคุยกันก่อนว่าเราอยากจะเชิญชวนทุกคนร่วมทำบุญทอดกฐิน เราก็มีการเตรียมกล้องไปส่วนหนึ่งว่าพอเราถือศีลเสร็จแล้วจะมาถ่ายตรงนี้กันนะ คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งในแผนของเขาไหม จริงๆแพทก็ไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของที่แดนไหมนะคะ แต่ส่วนของงานทอดกฐินเราคุยกันมานานแล้ว คุยมาเกือบ หนึ่งถึงสอง ปีว่าเราจะเริ่มทำก็เลยคิดกันไว้ว่าเราจะไปกันรอบนี้แหละและไปถ่ายมาด้วย วินาทีนั้นที่แดนอาการเป็นยังไง คือตอนนั้นถ้าใครได้ดูคลิปก็เหมือนที่แดนให้หนูถ่ายโดรน ซึ่งตอนนั้นหนูก็กังวลเรื่องโดรนนิดหน่อย เพราะเราขับไม่คล่องหนูก็ถามพี่แดนนะว่าอยากได้ภาพแบบไหน เขาก็บอกว่าถ่ายยังไงก็ได้ถ่ายให้เห็นเจดีย์เราก็งงว่ามันจะออกมายังไงตอนนั้นก็เหมือนจะเริ่มหงุดหงิดนิดหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรแล้วเราก็กลัวจะไปโดนข้างๆด้วยแต่พอหันมาเขาก็นั่งอยู่แล้วพอเห็นแหวนก็รู้เลย ถามเขาไหมว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ ไม่ได้ถามขนาดนั้นค่ะแต่ถ้าใครมีโอกาสได้ดู อี พี สอง ของ YouTube แดนแพตตี้ที่แดนเหมือนเขาเตรียมมาเยอะมากๆเหมือนกันว่าจะขอที่ไหนบ้างสุดท้ายก็มาจบที่นี่แต่แพทก็จำไม่ได้นะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างตอนนั้น ต้องกลับไปดูคลิป เพราะอย่างที่บอกทุกคนว่าถ้าใครดูที่เขาเล่าโมเมนต์ช่วงหลังคือณตอนนั้นด้วยโดรนมันร้องตลอดเวลา เพราะรอบข้างมันมีสิ่งกีดขวางเราก็เลยจำไม่ได้จำได้แค่ว่าแต่งงานกับพี่นะ เราก็ตอบว่าค่ะ จริงๆก็จำไม่ได้ว่าตอบให้ไหมแต่ก็ยื่นมือให้เลย หูดับไหมตอนนั้น แพทเคยได้ยินว่าพี่ๆหลายคนที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าเวลาโดนขอแล้วหูดับ แพทก็อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองนะคะ เหมือนจะวิงวิงนิดนึงจับใจความไม่ค่อยได้เป็นคำคำ ตกลงเพชรที่เขาให้ก็เอาไปทำแหวนใช่ไหม ทำค่ะ เขาให้แบบแยกมาจริงๆใช่ไหม ตามรูปเลยค่ะแยกมาเลยเหมือนที่แดนบอกว่าไม่รู้ว่าหนูจะชอบแบบไหน เลยบอกว่าในเมื่อหนูจะใส่ไปตลอดยาวๆก็อยากให้หนูได้เลือกเอง ไปออกแบบหรือยัง กำลังไปค่ะ ตอนแรกเรางงไหมว่าทำไมไม่เป็นวงมาเลย ตอนแรกไม่ได้งงเพราะตอนแรกมีแหวนแล้วแต่พอเอามาอีกอันนึงก็มีอันนี้ด้วยก็โอเค ตอนที่ขอก็คือมีเป็นแหวนเรียบๆธรรมดาค่ะเราก็โอเคแล้วแต่อยู่ดีๆก็ควักมาจากกระเป๋าอีกอันนึง เพชรกี่กะรัตตามรูปเลยค่ะลองเดาเดาดูค่ะว่าประมาณเท่าไหร่ ถูกใจไหม อย่างที่แพทบอกเลย คือแค่เรียบๆก็ happy แล้วแพทไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องเพชรว่าต้องเพชรเม็ดใหญ่นะถึงจะมาขอเราได้ ไม่งั้นเราจะไม่แต่งคือมันเลยจุดนั้นไปแล้วค่ะ ประทับใจขนาดไหนที่เขาทำให้เราแบบนี้ จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยพูดกันว่าไม่เป็นไรหรอก เราคบกันมาตั้งเกือบจะสิบสามปีแล้วไม่ต้องเซอร์ไพรส์ก็ได้เราก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายพอพี่แดนทำให้เราก็ happy กับสิ่งที่เขาอุตส่าห์คิดและทำขึ้นมา ขอบคุณค่ะ ทำไมถึงมาประกาศข่าวดีวันที่ สิบสาม กันยายนทั้งๆที่ขอไปก่อนหน้านั้น จริงๆขอก่อนหน้านั้นนิดเดียวค่ะไม่นานแต่ที่รอเพราะพี่แดนถ่ายคลิปไว้เลยอยากให้ออกมาพร้อมๆกันคิดว่าทุกคนน่าจะอยากดูกัน พี่แดนก็เลยอยากเก็บโมเมนต์มาฝากทุกๆคนด้วย ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน เขามีออกงานเขาบอกไหมว่าเขาต้องเจอนักข่าว เห็นบอกว่าออกงานค่ะ แต่เขาไม่หลุดเลยนะ เก็บเก่งคนใกล้ตัวก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมแม้แต่ผู้จัดการ ใช่ค่ะ รู้วันนั้นเหมือนกันเขาเตรียมคนเดียวเลย แดนได้ไปคุยกับแม่ก่อนไหม บอกคุณแม่ก่อนที่จะขอค่ะ แต่คุณแม่ก็เก็บความลับไว้ คุณแม่มาบอกตอนหลังหรือเปล่า คุณแม่ก็ไม่ได้เล่าอะไรมากแค่บอกว่าพี่แดนมาบอกว่าจะขอน้องแล้วนะครับ ปิดตำนานทวงคืนแพตตี้ เพราะหนุ่มๆอกหักกันหมด วันนั้นฝนตกหนักด้วยเขาบอกว่าน้ำตาท่วมเลย ก็โดนแซวเยอะค่ะ แต่แพท happy นะคะ รู้สึกขอบคุณสำหรับความรักความห่วงใยที่มีให้แพทและพี่แดนและกับ fanboy ทุกคนด้วย เราได้เข้าไปอ่านหมดก็ happy ตื้นตันกับทุกคนค่ะ เริ่มเตรียมงานหรือยัง ยังเลยค่ะ กำลังดูเรื่องของฤกษ์อยู่ว่าจะเป็นช่วงไหน วันไหนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฤกษ์ที่ดีสำหรับเราทั้งคู่มันจะปีนี้ไหม หรือว่าจะปีหน้าค่ะ ถ้าสิ้นปีนี้เราพร้อมไหม ก็นั่นนะสิคะ แพทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆกระบวนการมันจะมีอะไรบ้าง มีการคุยกันไหมว่างานเราจะออกมาเป็นยังไง มีค่ะมีคุยกันเล่นๆส่วนตัวแพทชอบงานชิลๆสบายๆจริงๆก็อยากจัดริมทะเลที่พาน้องหมาไปได้ด้วยอยากเป็น feel นั้นเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเป็นตามนี้ได้หรือเปล่ารู้สึกยังไงจากที่เป็นแฟนกำลังจะเปลี่ยนเป็นว่าที่สามี ตอนนี้ยังไม่ชินนะเวลาที่ทุกคนแสดงความยินดีก็จะเขินๆขอบคุณเขาบอกต่อจากนี้จะทำให้เราเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ก็ขอบคุณมากค่ะแพทว่าสุดท้ายผู้หญิงเราก็แค่นี้แหละอย่างน้อยเราก็มีเขาอยู่ข้างๆในทุกๆเวลา สิบสาม ปีกับพี่แดนเป็นยังไงบ้างพี่แดนน่ารักค่ะพี่แดนก็ยังน่ารักเสมอต้นเสมอปลายวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นและทุกวันนี้แพทรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันลงตัวมากขึ้นทุกอย่างก็ดี happy มากขึ้นกว่าเดิมอีกเขาก็หวานขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยเราก็ยัง happy ให้กันเติมความรักให้กันตลอดเรียกว่าเป็นโปรตลอดชีพอยากจะบอกว่าที่สามีในอนาคตเรายังไง ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะเราก็รู้ว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำให้กันเราก็หวังดีกันทั้งคู่อยากให้มัน happy ที่สุดสำหรับเราและคิดว่าอนาคตหลังจากนี้ก็จะมีแต่ความสุขเราก็จะฝ่าทุกอย่างไปด้วยกันเหมือนที่ผ่านมาค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ